สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับของวันที่ 22 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน อังคารนะครับ สีชมพู สดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันดาวโจนส์ VIP นี้จะมีทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันเลยนะครับ ทุกๆวันเลยนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชม ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เป็นหลักนะครับ ท่านใดชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับประมาณนี้ อย่ากดดันก็แล้วกันนะ กดธรรมดา กดอย่างนี้ กดตรงนี้ยิ่งสบายคลายเครียดนะ กด เคยกดไหมอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ เราก็มาชมกันเลยว่ากดยังไงก็แล้วแต่เนาะ เรามาชมกันเลยเนาะ ผลจะออกมายังไงดาวโจนส์ VIP พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย <laughs> เด่น678นะครับเด่น678นะ เน้นที่6กับ7นะครับ กับ7 6กับ7 7อะไรครับเนี่ย70 07 71 17 72 27 73 37 74 47นะครับ ส่วน6ก็60 06 6 1 1 6 6 2 6 6 3 3 6 4 4 6ครับ ส่วน8คือรองนะ รอง ใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ วิ่ง วิ่ง ลูด บนล่างนะ6กับ7นะครับ ประมาณนี้ ดาวโจนส์ VIP ออก2ยามครึ่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ออกเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับ เอาสีไหนคะนี่ สีส้มเนี่ยตัวอะไรตัว O ใช่ไหมนี่ สีส้ม โอสีส้มนะครับ6กับ7เด่นนะ นี่6กับ7นะครับ8นะครับ6กับ7วิ่งรูดนะ ส่วนผู้เจาะก็ 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7 6 0 0 6 6 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6นะครับ ฟันธงขอฟันธงที่7แล้วกันนะ ใครชอบ7ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออก2 ยามครึ่งทุกคืนทุกคืนเที่ยงคืนครึ่งเวลาประเทศไทยนะ ทุกคืนทุกคืนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮงเป็นหลักนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับกี่นาทีละ3 นาทีครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ